เอโอ้ยเอเอมาเอมาเต็มจอเต็มจอไปครับเอไว้
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีนะครับพี่น้องนะครับผมก็วันนี้นะครับก็พบกับผมนะครับ HamsterSpin ปิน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 นั่นเองนะครับก็วันนี้นะครับเราจะมาเล่น เจ้าเกมนะครับผม Caishen Wins นั่นเองนะครับหรือเกมไอแปะนั่นเองนะครับโอ้โห คือจะบอกว่าวันนี้ขอเปลี่ยนแนวบ้างนะครับผมเพราะว่า ปกติเนี่ยสปินเต้เต้นะ แต่เจ้าเกมวัว เต้ก็มานะครับผมแต่เจ้าเกมวัวนะครับวันนี้เราก็เลยอยากเปลี่ยนแนวนะครับผมมาเล่นเกมแปะบ้างแล้วกันนะครับผมเนาะก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้แฮมด้วยนะครับผมเนาะโอเคนะครับ ก็เรามีอยู่400 400นะครับผมก็ลองมาดูนะครับวันนี้นะแฮมหวังนะครับหวังอย่างยิ่งนะครับขอคูณ20นะครับผมนะเดี๋ยวถ้ามันว่าวนะครับเดี๋ยวแฮมจะ ซื้อใหม่นะครับแล้วก็ คือเอาไงก็ได้นะครับพยายามแฮมจะพยายามให้ได้คูณ20นะครับผมนะโอเคนะครับก็ทีเด็ดของเกมนี้นะครับผมก็คืออยู่ที่วงล้อนี่เองนะครับผมใครอยากได้เยอะก็ต้องหมุนเยอะนะครับผมใครอยากลองเสี่ยงโชคก็หมุนน้อยๆนะครับ เสี่ยงโชคนี่หมายความว่าไปเสี่ยงเอาเองนะครับว่าข้างในมันจะแตกเยอะนะว่ามันจะได้เยอะนะครับหรือมันจะจ่ายน้อยนะครับเพราะงั้นก็ต้องไปเสี่ยงดูนะครับผม แต่เอาจริงๆเนี่ยถึงหมุนไปคูณ20นะครับมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะได้เสมอไปนะครับผมเนาะ โอเคนะครับก็เราก็คือลุ้นได้ลุ้นอีกทีนะครับ โอเคครับเสียวไส้นะ ใครที่ชอบความหวาดเสียวนะครับผมแนะนำให้หมุนนะครับยาโอ้โหเกือบนะครับผม มานะครับขออีกหนึ่งรอบเนี่ยจะเป็นคูณ20แล้วนะครับยาโอ้ยโอ้ย โอ้โห รอบสุดท้ายพอดีทุกคน รอบสุดท้ายพอดีนะครับโอ้แม่งเอ้ยโคตรเซ็งนะครับโอ้เอาใหม่นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับผมยังเหลืออยู่นะครับรอบนี้ขอนะ ขอนะครับผมอย่านะไม่เอาบ้งนะครับผมไม่บ้งไม่บ้งโอ้โหเสียวนะครับผม เอาจริงนะมันสนุกตรงนี้แหละนะครับผมว่าแฮมเนี่ยแฮมว่านะมันสนุกตรงนี้แหละนะครับมันคือมันได้ลุ้นนะครับผมนะสำหรับคนที่แบบ อย่างแฮมเนี่ยเล่นแบบอย่างแฮมก็คือแบบ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับผมก็คือแบบเงินเหลือนะครับผมนะหรือว่า เงินที่แบบไม่ได้ใช้นะครับผมหรือว่าเราเก็บไว้นะครับเอามาเล่นตรงนี้นะครับเพื่อความสนุกสนานนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับเนาะโอเคครับนะผมพูดมากแล้วนะเข้าเกมดีกว่านะครับ มาครับมาครับโอเคนะครับผม ขอนะ นับโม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 โอมเพียงโอมเพียง รอดไปอีกหนึ่งตานะครับผมนะ นับโมนะโมนะโมอย่าบงอย่าบงหยุด บอกเลยโคตรเสียวนะครับผมเสียวจริงนะครับผม โอเค นะครับ มา ยาโอเคเรียบร้อยนะครับมาเดี๋ยว ข้างล่างนะครับผมข้างล่างกันบ้างเนาะ ไปนะครับ มาครับมาโอเคเรียบร้อยนะผ่านฉลุยปุ๊บปิ้วนะครับผม เอาไว้นะครับกดอีกไหม ครับ รอบนี้ต้องมาแล้วต้องมา โอเคเรียบร้อยนะครับผม20คูณ20เรียบร้อยนะครับ เฮ้ยผมบอกเลยนะผมว่า โคตรเสียวนะครับผมนะ มาครับโอ้ยมา48ทิ้งมา สวยงามนะครับผม ไปนะครับผม80 บาทแรกนะครับ ในตอนนี้ แอมขอแค่เกิน300นะครับ คือเห็นเขาบ่นกันว่าช่วงนี้นะครับไคเซ็นไม่ค่อยเข้านะครับแฮมก็ไม่รู้นะแฮมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมนะ ปกติเนี่ยแฮมจะเล่นแต่พวกเกมวัวนะครับ นะครับ112 บาทนะครับมานั่นแหละมาอีกนั่นแหละครับซองแดงไปนะครับผม สวยโลดนะครับผม คูณ20นะครับเดินยังไงก็สวยนะครับผมนะโอเคครับ112นะครับผมตอนนี้กำไรแล้วนะครับผมกำไรแล้วนะครับผม มากำไรนิดนึงนะครับผมก็ซื้อข้าวได้แล้วนะครับผมมา โอ้โหสั่นนะครับผม มาไหมมาครับเรียบร้อยคิงมาแล้วผมมาอีกไหมโอ้โหสั่นแบบนี้ สั่นเป็นเจ้าเข้าเลยนะครับผม96นะครับผมมารางวัลก้อนโตนะครับผมโอ้ มาครับเหลือ11รอบนะยาวๆกันไปนะครับผมมารอบนี้ โอ้โหว่าวนะครับผม อย่าว่าวหลายนะครับผมเนาะ มาครับซองแดง เข้าไป60ประทัดไหมโอ้โห สั่นอีกแล้วนะ เซ็งชิบหายเลยนะครับผม โอ้โหเหลือ5รอบนะครับผมเราจะได้แค่นี้ไม่ได้นะครับเหลือ5รอบทุกคน โอ้โห เกินไปนะครับผมมา โอ้เต็มจอรอบนี้ดี ดีดีแบบนี้แหละดีแบบนี้มาอีกโอ้ยทำไม10ไม่ลงวะแถว3นะครับผม โอ้ถ้า10ลงนี่คือได้วายนะแถว2เต็มเต็มอ่ะผมบอกเลยนะ288นะครับผมมา เริ่มมาแล้วนะครับผมนะ เริ่มมาแล้วนะครับอีก3รอบครับรอบนี้เป็นไง ว่าไป1ทีรอบนี้ มาเรียบร้อยนะ8 บาท สั่นอีกเรียบร้อยไม่ได้เลยนะรอบสุดท้ายขอหนักๆจัดเต็มไปเลยนั่นแหละ180มาครับเอโอ้ยเอมาเต็มจอเต็มจอไปรอบนี้ไว้ โอ้โห รอบนี้นะครับผมกำไรเลยนะครับรอบนี้โอ้โห สุดจัดนะครับผมสุดจัดเลยนะครับโอ้โห อัพรางวัลเมกะนะครับผมมารอบนี้ครับยาวๆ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 ไปเลยนะรอบนี้โอ้โห800นะครับ แต่ก็ดีนะครับผม ใครบอกไม่เยอะนะครับ ผมว่าดีกว่าไม่ได้นะ แฮมว่าดีกว่าไม่ได้นะ 1,500นะครับผมนะ โอเคนะครับผม ก็ถ้าว่าเราได้เราได้ประมาณ 1,508 บาทนะครับก็ยังดีนะครับผมเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราต่ออีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับเนาะ มาครับผม คือเมื่อกี้นี่คือสุดจัดเลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามแฮมด้วยนะครับผมนะใครที่ชอบแฮมก็กดติดตามไว้นะครับคือช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนดูเลยนะครับแฮมเสียใจมากเลยนะครับผมนะ นะครับผมนะซับก็ น้อยลงนะครับผมนะไม่รู้ว่าแฮมทำอะไรหรือพูดอะไรผิดนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะก็ถือว่าที่แฮมทำเนี่ยก็คือดูเพื่อความสนุกสนานนะครับผมเนาะ โอเคนะครับ ผมทำมาเพื่อทุกคนนะครับผมนะก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับผมแล้วก็กด subscribe แฮมด้วยแล้วกันนะครับผมเนาะ โอเคครับมาครับ ยา เสียวไส้นะครับผม ผมบอกเลยว่าเสียวไส้จัดๆนะครับผมยา โอ้ยเสียวนะครับผมคือมันเริ่มเบาช่วงท้ายๆเนี่ยมันเสียวมากนะครับผมบอกเลย ครับ ครับผมอันนี้แฮมเล่นตอนนี้ก็ประมาณ บ่าย 2นะครับผมที่แฮมเล่นนะครับผมนะเอาไงดีครับ เตรียมนะครับเตรียมครับเตรียม โอเคนะ ไป เอาไงนะครับผม มาครับ คือเข้าใจไหมว่าคนที่เล่นนะครับทุกคนคือคนที่เล่นเนี่ยจริงๆอ่ะ ถ้ามาถึงขนาดนี้แล้วนะเว้ยคือแม่งมันอยากได้ต่อเข้าใจปะ ถ้าคนที่เป็นคนที่แบบว่าชอบหมุนกงล้ออ่ะที่เล่นเกมนี้แล้วหมุนกงล้อบ่อยๆคือแม่งจะแบบว่าไอ้เชี่ยไม่มาถึง16แล้วนะเว้ยเชี่ยไม่ไปต่อแล้วอีกแค่2ครั้งก็แม่ง20แล้ว ไอ้เชี่ยสรุปคือ ตาต่อไปนะครับผม บ้องนะครับผม หาไม่ออกเลยนะครับผม ขำไม่ออกเลยทุกคน มา ต้องมานะใครทักมาปะ มาโอ้ยวายมาครับวายมาถุงเงินโอ้โหสีสามก็ได้อะไรก็ได้ถุงเงินมาไหมโอ้โหถุงเงินไม่มานะผมไอถุงทองไหมถุงแดงเลย ถุงเงินนะผมเห็นยังไงมันสีเงินวะนะผมมา โอ้โหรอบนี้ดูเหมือนจะได้น้อยจังวะ ว่าบ่อยจัดนะครับผม มาครับโอ้โห12มาอีกสวยไหมไหม10มาโอ้โหไม่มานะครับผมยากนะครับที่มันไม่จะลง2ครั้งนะครับ โอ้ยเอเสียดายมากนะครับเมื่อกี้ลายสวยมากเลยนะทุกคน มาไหมเฮ้ย ฮัลโหล ยังมีชีวิตอยู่ไหมนะครับผม โอ้โหมาครับ มาอีกรอบสุดท้ายยังไงโอ้โหว้าวตามสเต็ปนะครับผม เชี่ยจริงนะครับผม219 บาทนะครับ โอเคก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แฮมด้วยแล้วกันนะครับผมเนาะพอดีกว่านะครับเราได้กำไรแล้วนะครับผมพอถอนได้ก็พอแล้วนะครับผมโอเคนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากติดตามแฮมด้วยแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายไปแล้วครับผมสวัสดีครับ